สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ ทีมงานนะคะทีมงานอะไรนะคะ ทีมงานอ๋อทีมงาน
มีอะไรกัน ทีมงานอะไรมานี่
เอ็มร้อยบ่หรืออะไรนี่
ทีมงานเอ็มร้อยมา
ทีมงานเอ็มร้อยบ่
อุ้ยฟ้าหายฟ้าหาย
อันนี้เอานี่ให้เลยบ่ค่ะนี่
แมน
โอ
ซื้อ
โอ้ยสอด
้
เด้เนี่ยเพิ่นยกมาให้ละลัง
โอ้ย
อันนี้หนูต้องเอาฝา
เอาเลยโอเค
โอ้
เอาคืนไปขวดแถมค่ะ
อ๋อ
โอ้อันนี้อันนี้คือตัวแถมบ่นี่โอ้
ตัวแถม
ฟ้าจังได๋เพิ่นเอาคืนแล้ว
ซื้อลังหนึ่ง ถ้าซื้อลังหนึ่งได้อะไร ได้เสื้อ
ได้เสื้อ
โอ้
หมดน่าจะแจกเสื้อให้เราคนละคนละตัวคนละตัวแล้วเนาะ
อือฮึ
มันบอกว่าดื่มฟรีห้าขวดถ้ามีแค่สองขวด
แน่เดี๋ยวเดี๋ยวทวง
อือฮึอะไร
เพิ่นเอาลงมาอยู่ในถุงเพิ่นน่ะ
เหรอ
พรีเซนเตอร์เนาะเพิ่นน่ะเอ้าเพิ่นน่ะ
โอ้ ย
โอ้
เพื่อนพัน
แน่นอนอีหลี
ย ไทยบ้านนอกเลย
พรีเซนเตอร์พันเนาะ
พรีเซนเตอร์พัน
ยอด
ใครอยู่ดอกเราขอไก่ผู้สาวเราบ่ใจสั่น
สอง
คอยหาไก่บ่ได้แต่คอยใจสั่น
สองเลยเด้อ
พ่อใหญ่พ่นไปแม่พ่อใหญ่พ่น
เขาจะเลี้ยวแล้ว
บ่
ใช้เพิ่นมาดื่มฟรีหาขวดครับโอ้ยครับผมโอ้ย
คนที่สาม
โอ
ไปช่าง
้
ใจเกินร้อย
ช่างช่าง
ใจเกินร้อย
สร้างสร้างสร้างแกกันร้อย
พวนเพิ่นเอาของฟรีให้นะบ่เห็นสัน
เอ็มร้อยห้าสิบ
ใจเกินร้อย
โอ้ย
วันวันจะลุงช่างถึงวันนี้แหละค่ะถึงวันนี้บ่ายโมงสามสิบห้าก็เปิดแล้ว
อ่า
เรียบร้อยรุ่นไหนก็เปิดฝาเร็ว
ใคร ใครใครอีกคนนึงใครเอาอยู่หน่อยไปหนู
อ้าว
เบานุแล้วเบานุไป
เอ็มเอ็มร้อยเปิดฟ้าก่อนก็มักอยู่เด้อ
เออเอ็มร้อยเปิดฝา
ฟ้าพอดี
เออเอ็มร้อยรุ่นนี้เปิดฝา
โอ้คนมันแซ่บมันแซ่บทุกคนเปิดเด้อ
อุ้ยใจเกินร้อยเห็นมาป่ะ
โอ้ใจสั่นว่ะ
เฮ้ย
อันสู้เบาเดี๋ยวนี้เมียมาเบาทั้งนั้นนะสู้น่ะ
ผมโสดเด้อผมโสดเด้อให้บอกไปทั่ว
บ่มีเมียเด้อ
เมียเราโสดกับว่าโสดสู้น่ะ
พอแล้ว
ได้หกนาทีแล้วได้นี่
จ้า
แดงนะคะ ขอบคุณ
จ้า
ยัง
อะไร อะไรเพื่อนพัน
เดี๋ยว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 ลุงพันธุ์จะเป็นจังไหนนี่
ออกสื่อนะเพื่อน
บ่รับพนักงานเพิ่มบ่ครับ
อ้า
แหมเจอเจ อสาวสาวๆไม่ได้ใจดี
เออ
โอ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะลุงพันธุ์เนี่ย
เวลาประชุมแล้วเอาจะมา
เอ้ย
ช่างดำนะคะ มาช่วย
เอาย่า ไปถามไหม
ฮะ ฮะ
ไปถามไหม
ถามว่าอ๋อ
ถามลุงเลยว่าไปเฮ็ดให้ไปเฮ็ดบอเออ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวย่าไป
วันนี้เราจะมาหาลุงช่าง
นะเพื่อทำภารกิจตรงนี้
โอ้ครับผมได้เลยครับ
จ้ะเราจะมาหาลุงช่างโดย
เอาอะไรนุ
โดยทีมย่าชิ
ซุมเจ้าน่ะระวังเด้อ
ระวังเนาะ
ระวังเด้อระวังเด้อ
เออ
เอ็นเนาะ
ย่าชีระวังติดตีนเด้อเด้อ
อ่า น่ารักกันว่าอีหยังกันว่าน่ะสิ
บ่ไอเอ็นมันสิติดตีนเจ้านะวะ
นี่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 
โอ
ลงมาเด้อข่อย
้
ไปย่าไปนู่น
สั่งกาแฟเหรอได้นะ
มื่อในได้ตาได้อยา
กระจอนสิ
ข่อยสิบ่แลนอยู่
ชีเด้อ
นี่นี่ลุงช่างอยู่ตรงนี้พอดีเลย
จอนสิ้นแล้ว ลง
ไปย่าไปยืนย่าไปยืนทางนู้น
มัน
เจ้าอะ
เอาไปไปไปเข้าเฟรม
เอาเต้าฝาขึ้นบอกไป
เออ
มาตาย
ไปแลนกับเศร้าข่อยเด้อมื้อนี้เด้อไปแลนกับเศร้าว่าข่อยเด้อ
มาใส่เอ็นนี้แล้ว
มียังดีด
เอามาให้ข่อยเครื่องขวดแล้วยัง
ได้เลย
ลุงลุงทางนี้
สั่งกาแฟมาอีกได้เดี๋ยวนี้นะ
ครับยูเรียผสมกับนั่นแล้วคลุกใส่กัน
นับมาโลด
หกสิบเอ็ดกับจุดสิบห้านะบอก
ครับ
อ่ะ
เราไปเจอปะ
ยูเรียครึ่งกระสอบ 46 อ่ะศูนย์ศูนย์กับศูนย์สิบห้าเนี่ยสอบหนึ่งเห็นอยู่บ่
อืม
เป็น
ยิ่งหรือว่าแผ่นเวลาวะ
แล้วก็ยกสามถุง
อันถ้าบ่เป็นเนี่ยมันผสมปูนนี่มะ
ภารกิจนะคะ
ให้
แบบนี้
วันนี้คือจะใส่ปุ๋ย
แล้วให้ ให้บอกว่าเพื่อน
ก็เลยต้องมาถามลุงช่างนะคะ
เออ
ภารกิจนี้ให้
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่ปุ๋ยนากัน
สวทำก่อนไปก็แปดนาทีก่อน
อืม โอ้ ก่อนไป
แปดนาทีค่อยไป
ยิ่งถ้าแผ่นมันยังงามเนาะ
ย่าบอกขอแปดนาทีก่อน
ขอแปดสาย
เอา
สายแปดเหรอ
นาทีก่อนแล้วค่อยไป
ชัวร์ปะ
เอามาใส่อีก
นี่ค่ะก็มีช่างดำเนาะ
ปกติแล้วคันใช้แผ่นเรียบสิงามเลย
บ่พอเลย
ช่างดำ
คันใช้แผ่นสาบเรียบอะ
อ่ะ
บอมาเป็นกระสอบเอายกปูนมากระสอบหนึ่งไหมสิมาไหมเตะอันสายยางไทยเอ็นเด้อทำเอ้ยแถวนี้จะมันมักเหยียบเด้อ
สิงาม
ทำได้ล่ะ
ยกมาปูนอ่ะปูนเข้มน่ะยกยกมา
อืม
เฮ้ยเอาไปไว้ให้เพิ่นเตะนะ
แบกเลยบอกว่านะ
ไอ้ดำมันเจ็บขาเลยมันอะไร
บอบอบอเจ้าจะไปหาเห็ดข่อยสิยกไปให้ดอกเจ้าไปยืนถ่าอยู่พุ่นเลย
ดำมันเจ็บขาแล้วผ่า
เออ เอายืนทาอยู่พี่ช่างดำ
พูดพูดให้มันแหลกมานี่บอก
ว่ายอาจจะแล้วมื้อนี้แหล้วมื้อแรกสวดมนต์เลย
แต่ล้างข้าคือกูไปต่อ
เขาจะเฮ็ดหลายอันพร้อมกันป้า
ของใหม่อะพี่น้องโอ้โห
อ่า เขาจะเฮ็ดพร้อมกันหลายอัน
ใจเย็นเย็นๆ
ที่นา
อือฮึ
บักนุมันสิเฮ็ดอยู่
อะไรโอ้ยว่าแต่เพิ่นขึ้นว่าแต่เพิ่นขึ้นเสื้อมันเล็กให้นะบ่ยากดอก
เออ
ยิงให้ได้
ย่าเราเอาอะไรไปซื้อ
เฮาก็เอาคู่แหล้วคู่คนละอันแล้วก็
อันไหน เออก็ให้เพิ่นขึ้นเสื้อม
ผสมผสม
เอาไปซอย
เล็กก่อน
แล้วกันนะ
งานอยู่นี่
ให้มันมีตัวยิงก่อนไหม
ฮะ
สิล็อกไอ้นี่มันอยู่สิดันมันไว้อยู่เพราะว่ามันตก
เอาซอยงานอยู่ดิ ใส่อย่างอื่นได้บ่
หาได้
ปลายมันตกไอ้นี่เจ้าเห็นบ่เนี่ยปลาย
เพื่อเลยก็ได้หิ้วไป
เออกระบะมันตกก็สิดันอยู่สิหาแนวมา
อืมพนักงานเสิร์ฟมาแล้ว
ไอ้นี่ไว้อยู่
กาแฟทั้งนั้นเลย
มาแล้วกาแฟมาแล้ว
เตเอ็นเตเอ็น
ระวังกินด้วยเดี๋ยวล้ม
แหงกาแฟเอิ่นเอ็มร้อยขวดครึ่งแล้วบ่เท่านี้
อืม
ดีดดังดังดีดเป็นดีดบัดนี้
ดีดเป็นดีด
เอาเสือกเอาเสือกมามัดแอวไว้เด้อ
กาแฟผสมกับ ผสมกับเอ็มร้อย
แม่นขึ้นเร็วขนาดนี้เอ็มร้อยกับกาแฟเข้ากันนะ
ว่า
ดีดดังดัง
ดีดดองดอง
ใครในแต่ซาน่ะซามันยืมขึ้นเดือนละหน่อย
แล้วเป็นอะไรล่ะ
อ่า
ฉะนั้นช้ามันค่อยขึ้นเรื่อย
ไปถึงนู่นเลยนะ
นี่ปะ
ๆเอ็มร้อยมันจะบีบหัวใจขึ้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะ
อืม เออ อันนี้นะบอ
กาแฟมันเข้ากัน
ถึงก็มาซอย
อ้าว
เอาเบาแล้ว
ลองมั้ง
จังดำสู้ๆเด้อจังดำ
เออนั่นแหละ
ลองมั้ง
ถ้ เสือกเอาเสือกมามัดเอวไว้
เย็นเลยกาแฟเย็น
มาม่าเนี่ยกินหมด
ไว้รถ
คือกาแฟ
หรือเปล่าเนาะมาม่าเป็นกะละมังเนี่ย
โอ้โห ขาสั้นนะดิ
อืม
อยากยิงหลังอยากยิงมันบ่อยากยิงตัวมันบ่
มาม่ากะละมังนี่หมดไหมเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
แมน
ขาสั้น
ไอซิดขึ้นเสื้อไหมซิด
สงสัยบ่หมดเนี่ยไว้กินมื้อเที่ยงต่อเลย
ก็อย่าขึ้นสูงหรอก
จักเพิ่นถ่ายไปจังไง
เดี๋ยวซอยเพิ่นผสมไอ้นี่ก่อนปูนกาวแล้วเราก็ผู้ใดติดเติมไปเพื่อนก็เสิร์ฟตัว
ถ้าเขากินอันนี้ถ้าเขากิน
เออถาเพิ่นเสื่อมเล็กให้
นี่ก็มาซอยเพิ่น
ถ้าเขาซื้อ
ถาเพิ่นเสื่อมเล็กค้านหน่อย
ผสมอันนี้ให้สร้างกันมันจะได้ปลูกกระเบื้องใจเย็นๆอันนี้ก็เหลือแต่ใส่แปรหั่นล่ะ
ได้อีก สุดยอด
อืม
แมน
เออเว้ามวนเด้อ <laughs> ปกติมันบ่เว้ามวนคือนี่นะมันมันคือเว้ามวนแหละ
อย่านะอย่าสิไปคัดพ่อจะเลยเออได้กินเอ็มก็ไป
นั่นน่ะมันถ้าเบิ่งมันมันดีดองๆนั่นยังว่า
นี่ดองดอง
อืม กินกาแฟเอ็มร้อยกับกาแฟผสมกันช่างบอกว่า ดีดดองๆเลยอยากดูว่าเขาดีดดองๆยังไง <laughs> อ้าว
เอายาชิงานมางานมาเร็ว
ดีแล้ว
นมนมหวานนมอันนั้นผู้ใดไปยังนมผู้ใดเย็นยังนมเย็นไป
อันนี้ก็ทีมช่างนะคะ ทีมช่างก็กำลังนะคะอืม
โอ้พี่ดำกินนม
กินกาแฟบ่ได้
แข่งกับตาจนจนเมาว่า
หยิบจับแผ่นมาว่าจมนี่แปดแปดอยู่เนาะ
เอาเอาเทแล้วมองไหนครับนี่
นั่นครับ หัวมุมมันเทเลย
หัวมุมมัน
แม่นหัวมุมบัวละเทเลย
ทางนี้บ่ครับหวดน้ำนี่บ่
เออ
นั่นละ
ละเทไปเลย
ย้ายไว้ย้ายไว้
ง่ายที่อยู่ในบ้าน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากดูคลิปแม่ย่าชีกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ.